อยากสอบถามว่าถ้าวันนี้เราได้เทสไม่ถึง100มันจะเป็นตัวตัดสินไหมว่าเราจะทำข้อสอบจริงไม่ได้ ไม่ เพราะเราไม่รู้ว่าข้อสอบจะออกอะไร สิ่งที่มีในเทสกับของจริง มันจะเหมือนกันเหรอ ใช่ไหม มันไม่เหมือนหรอก เพราะข้อสอบ ตอนนี้เขาน่าจะออกแล้วแหละ มัน7เขาจะออกก่อนประมาณ10วันอะตอนนี้น่าจะออกแล้ว พูดเรื่องเทสนะคะ พี่ปูด้วยความที่น้องอะทวงมาเยอะมาก พี่ปูเมื่อไหร่ชุดเทสจะออกตั้งแต่แบบทำให้ ก็ถ้าใครนะคะสนใจชุดเทสนะ พี่ปูทำ1ชุดเท่านั้น แล้วมีเฉลยให้ ตัวเฉลยละเอียดจะเป็นเฉพาะวิชาความสามารถทั่วไปนะคะ มีเฉลยละเอียดให้เลยเนาะ เป็นแบบทดสอบเสมือนจริงนะคะ ชุดละ 99 บาท ใครสนใจทักมาหลังจากพี่ปูลงไลน์ก็ได้เนาะ แต่หนังสือ อีบุ๊กก็ยังมีอยู่นะคะ อีบุ๊กเนี่ย 399 บาทนะคะ มีเนื้อหาแล้วก็เฉลยละเอียด อันนั้น 3 ชุดนะ แบบทดสอบ 3 ชุด แยกกันนะ เผื่อแบบอ่านไม่ทันแล้วพี่ ทำไงดี นี่นะคะ ใครที่อ่านไม่ทัน ไม่ไหวแล้วก็ดูสรุปพี่ได้นะคะ มีแนวข้อสอบให้ 3 ชุด เฉลยละเอียดนะคะ แล้วก็มีเนื้อหาให้ด้วย ให้เราอ่าน 7 วันถ้าขยันไม่ทำอะไรเลยก็น่าจะอ่านหมดนะคะ มี 420 หน้า อันนี้เป็นตัว อีบุ๊ก ส่วนใครที่ไม่อยากได้เนื้อหาแล้วผมอยากได้แบบทดสอบ ผมอยากลองทดสอบดูว่าผมได้เท่าไหร่ ก็ทักมาได้เหมือนกันนะคะ ที่พี่เนาะ แต่ว่าจะเอาให้ดูก็ตอนเนี้ยมัน ว่าจะทำให้แบบ จะลดราคาให้ในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า <laughs> โพสต์ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจ 1 ชุด แล้วก็มีเฉลยให้ ทักมาได้ บอกสนใจแบบทดสอบเสมือนจริง พี่ปูมีตัวจับเวลาให้ด้วยนะคะ จับเวลา 3 ชั่วโมง เหมือนเราสอบจริงเลยทีเนี้ย ทำในมือถือ แบบทดสอบเสมือนจริงนะ นี่นะคะ แสงมันจ้า โอเค ใครแคปหน้าจอนี้นะคะ พี่จะให้ราคา 89 บาทนะคะ ให้แคปรูปนี้แล้วทักแชทแฟนเพจ PumdooZa นะ พี่ให้ชุด 89 บาทนะคะ แต่จริงๆพี่ขายอยู่ 99 นะ มีตัวจับเวลาให้ด้วยนะคะ ชุดทดสอบเสมือนจริง พอแล้วยัง ใครไม่ทัน ให้แคปก่อน <laughs> เผื่อไม่ทัน แคปหน้านี้แล้วทักแชทนะคะ พี่ปูจะให้ 89 บาทนะจ๊ะ โอเค พอแล้ว ไปขายเยอะ ก็ไม่ได้การันตี ต่อให้ทำให้ของพี่ปูเนี่ยได้ 80 ได้ 120 ได้ 130 ก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะสอบติดนะคะ แค่มันเป็นแนวทางว่า เรา ตรงนี้เรายังไม่รู้ ตรงนี้เรายังไม่รู้ เราก็กลับไปอ่านที่เราไม่รู้นะ ไม่ใช่ว่าทำเทส ทำ แล้วก็ทำเฉยๆ ทำหาชุดใหม่ทำเรื่อยๆ เอาทำให้เสร็จแล้วตรงนี้เรายังผิดอยู่ เราไปหาวิธีทำมาแก้ไขตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าทำเฉยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก อาจจะแค่ แต่ถ้าเหมือนของพี่ปูอันเนี้ย พี่ปูใส่ตัวจับเวลาให้ด้วย น้องก็จะรู้ว่า เวลาจริง 3 ชั่วโมงน้องทำทันไหมนะ รอบนี้พี่ว่าน่าจะมีคนแบบ ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย คงไม่เยอะ เพราะว่ารอบนี้คณิตน้อย คณิตเหลือ 10 ข้อ ก็จะกินเวลาไม่เยอะ เหมือนที่พี่ทำให้เนี่ย เฉลยอ่ะ น่าจะ 7-8 หน้า เฉลยข้อสอบจริงๆอ่ะ ประมาณ 2 หน้า แล้วก็เฉลยคณิตอ่ะ มันยาวมากเลยนะ แต่ละข้อ 10 ข้อยังได้ตั้งหลายหน้านะ
มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือใครที่ยังไม่มีหนังสือนะคะ หรือแนวทางในการสอบตำรวจ สามารถทักแชทนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook PumdooZa มาได้เลย พี่ปูเป็นคนจัดทำเองนะคะ มีครบเนื้อหานะคะ ทั้ง 6 วิชาในเกณฑ์การสอบใหม่ เหมาะทุกสายงานเลยนะคะ ของนายสิบตำรวจ ทั้งสายอำนวยการ พิสูจน์หลักฐาน พลร่มหญิง กองร้อยน้ำหวาน หรือปราบปรามชายที่จะมาถึงนะคะ เพราะว่า ตอนนี้จะมีการสอบกฎหมายเหมือนกันหมดเลย ใครสนใจติดต่อไปได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage PumdooZa เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ